สวัสดีค่ะ วันนี้ใบมันก็จะพาเพื่อนๆมาดู ที่ไถจาน7นะคะ ตอนนี้ใบมันก็ได้แปรอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราไถจาน3ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมันก็มาลงจาน7ค่ะ นี่ไงคะ ที่ไถจาน7นะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูว่า มันจะมีความร่วนซุยนะคะ ดินจะร่วงมากขึ้นกว่าที่ไถจาน3นะคะเพื่อนๆ สภาพของดินที่ใบมันปลูกนี้ก็เป็นดินทรายนะคะ ดินร่วนปนกับดินทรายค่ะ และทีนี้ เมื่อไถจาน7เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมันก็มาปักมบค่ะ เดี๋ยวใบมันจะให้เพื่อนๆได้มาดูมบของใบมันนะคะ เมื่อเราปักมบนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นมบของใบมันค่ะ ใบมันจะปักมบเพื่อที่จะปลูกนะคะ เป็นแนวที่ใบมันปักเอาไว้ริมถนนโน่นนะคะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ เพราะว่า อาจจะไกลไปนิดนึงค่ะ ที่เราต้องมาปักมบก็เพราะว่าการที่เราปลูกนะคะ จะได้เป็นแถวสวยงามนะคะ การที่เราปักมบนะคะ วันนี้ใบมันก็ปักเป็น3x7นะคะ แต่ว่ายังปักไม่หมดนะคะ เพื่อนๆ ใบมันปักไปได้แค่แถวเดียวเองนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศร้อนมากนะคะ นี่ก็เป็นเสาที่ใบมัน เพื่อที่จะให้เห็นเป็นแนวนะคะ ใบมันก็มีเสาปักเอาไว้แบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าพื้นดินของใบมันแปลงมันยาวมากนะคะ ใบมันก็เลยต้องมาใช้เสาแบบนี้เพื่อที่จะให้มองเห็นเวลาที่เราปักมบนะคะ เทคนิคของใบมันถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็เข้ามากดติดตาม กดแชร์ กดติดตามได้เลยนะคะ เพื่อนๆ การปักมบของใบมันบ้านนาค่ะ เดี๋ยวก็จะไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ